สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่คอกวัวของพ่อหนุ่มนะครับ ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้นะครับ พ่อหนุ่มที่ท่านเลี้ยงวัวไล่ทุ่งนะครับ คลิปประมาณสัก 3-4 เดือนที่แล้วนะครับ พ่อหนุ่มนี่ท่านเป็นคนจังหวัด ชัยนาทนะครับ แล้วก็มาได้ครอบครัวอยู่ที่บ้านทุ่งโฮ้งนะครับ ตอนนั้นผมเจอท่านระหว่างทางที่ท่าน นำวัว ออกไปไล่ทุ่งนะครับ แถวแถวชลประทานที่จะออกไปทางถนนซุปเปอร์นะครับ วันนี้ผมเดินทางมา ผ่านมาทางเส้นแพะเมืองผีนะครับ ซึ่งเป็น ที่ตั้ง ของคอกวัวของท่านนะครับ นี่ท่านผู้ชม นี่เป็นบรรยากาศช่วง8 โมงกว่าๆนะครับท่านผู้ชมครับนี่2-3 วันมานี่ที่จังหวัดแพร่หมอกลงจัดมากเลยครับ นี่ นู่นครับดวงตะวันเห็นริบๆอยู่นู่นครับ นี่8 โมงกว่าแล้วนะครับ ยังไม่มีแสงแดดผ่านทะลุหมอกออกมาได้เลยครับ นี่ หลังจากที่มีฝนตกหนักมา 2-3 วันนะครับ บางจังหวัดก็มีลูกเห็บตกนะครับ อย่างเช่นที่พะเยานะครับ เชียงรายนะครับ ที่จังหวัดแพร่จังหวัดน่านก็มีฝนตก ต่อเนื่องนะครับ 2-3 วันนะครับทำให้เกิดมี หมอกหนา หมอกนี่เขาจะลงหนักในช่วง สายๆนะครับ ประมาณ7 โมงกว่าๆ8 โมงไปจนถึงเกือบ10 โมงนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมผ่านมาเส้นนี้ก็เลย แวะหาพ่อหนุ่มนะครับ ตั้งแต่ที่ผมเจอพ่อหนุ่มครั้งนั้นนะครับ ก็ไม่ได้ มาเยี่ยมคอกของท่านเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ผ่านมาเส้นนี้พอดีก็เลย มาแวะดูครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอพ่อหนุ่มเลยครับ ก็ถ่ายบรรยากาศ คอกวัวที่ท่านเลี้ยงไว้นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ วัวของท่านมี10 กว่าตัวนี่ท่านผู้ชม ท่านทำคอกวัวง่ายๆเองนะครับ เนี่ย เป็นหลังคา หน้าจั่ว กว้างอยู่ประมาณสัก3 คูณ 3 เมตรเองครับท่านผู้ชม หน้าฝนหน้ากลางวาสาเนี่ย บริเวณพื้นที่นี้คงจะ แฉะเละพอสมควรนะครับ นี่ มีพ่อคุมฝูงตัวใหญ่นี่ ไม่รู้ว่าวัวของท่านได้เกิดลูกหรือยังนะ เดี๋ยวผมลองเดินเดินถ่ายดูนะครับ ปีนี้วัวของท่านยังไม่เกิดนะครับ ยังไม่เกิดสักตัวเลย ครับ ยังไม่เห็นวัวตัวเล็ก ที่เกิดใหม่คลอดใหม่เลยนะครับ วัวของท่านนี่ หนังหนาดีนะท่านผู้ชม หนังหนาดีครับ แต่ละตัวนี่ครับ หรือว่าท่าน แบ่งขายไปบ้างก็ไม่รู้นะครับ ตัวเล็กเนี่ย เพราะตอนนั้นที่มาถ่ายมีตัวเล็กอยู่ 2-3 ตัวอ๋อนอนอยู่นู่นท่านผู้ชม มี ยังอยู่นะครับ ท่านไม่ได้แบ่งขายครับพ่อหนุ่มนี่ท่านไม่ค่อยขายวัวนะครับ เวลาท่านจะขายวัว ท่านจะให้น้องชาย มาเป็นคนขายให้นะครับ ท่านบอกว่า ถ้ามีคนมาอยากได้วัวของท่านก็ท่านจะไม่ขายนะครับ จะให้น้องเมียเป็นคนขายให้นะครับ ไม่รู้ว่าท่าน เดินทางออกไปไหนนะครับ อาจจะไปหาซื้อกับข้าวนะครับ นี่ก็เป็นเพิงพักเป็นห้างของพ่อหนุ่มเนี่ยท่านผู้ชม ท่านก็นอนเฝ้านี่ตลอดครับ ท่านทำง่ายๆนะ ผมก็ถือวิสาสะถ่าย บรรยากาศ ห้างแล้วก็คอกของท่านไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตท่านทีหลัง ท่านเรียบร้อยมากท่านผู้ชม นี่ท่านเก็บพับที่นอนเรียบร้อยหมดเลยครับ ใส่ถุง นี่ครับสะอาดสะอ้านนี่ท่านมีรอยกวาด ท่านตื่นมาท่านมากวาดเก็บกวาดบริเวณพื้นที่โดยรอบนี่หมดท่านผู้ชม มีลูกน้องของท่านเฝ้าอยู่นี่ 3-4 ตัว ตรงนี้น่าจะเป็นถังน้ำ ท่านเก็บไว้โอ้นี่ครับฝนตก มา 2-3 วันเนี่ยน้ำคงเต็มถังไปแล้วเนี่ยท่านคงใช้ไปบางส่วนแล้วครับน่าจะเป็นน้ำดื่มของท่านนะครับท่านเก็บไว้ ก็ท่าน นี่เป็นบรรยากาศ การใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายท่านผู้ชม เลี้ยงวัวนอนง่ายๆกินง่ายๆนี่ครับท่านผู้ชม แต่มีฝูงวัวอยู่ นี่ครับ10 กว่าตัวเขาเรียกว่าผ้าขี้ริ้วห่อทองนะท่านผู้ชมคนเลี้ยงวัว พออยู่กับวัวนานๆนะครับ การใช้ชีวิตมันก็จะ ใช้ชีวิตแบบ เรียบง่าย กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ ได้รู้จักธรรมชาตินะครับว่า สุดท้ายแล้ว คนเราก็ ไม่มีอะไรยั่งยืนนะครับ ตัวนี้ตัวที่ น่าจะเป็นรุ่นแรกนะครับที่เหลืออยู่นะครับ แม่นี้ครับรุ่นแรกท่านเอานอนนอก ตัวนี้ตอนที่ผมถ่ายรอบ แรกให้ท่านผู้ชมได้ดูเขาจะ เดินไม่ค่อยจะมีแรงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมรอพ่อหนุ่มแถวนี้ครับ ก็ถ่ายบรรยากาศ รวมๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ตัวเล็ก ตัวเล็กนี่โตขึ้นมานี่สวยเลยนี่ ตัวนี้นะครับ ตัวเล็กตัวนู้นไม่รู้ว่าเป็นแผลอะไรหย่อนหรือเปล่าครับท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวผมถ่ายดูนะครับ นี่ครับ ตรงสะดือ ตรงสะดือไม่รู้ว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ บวมๆนี่ เดี๋ยวจะลองถามพ่อหนุ่มดูนะครับว่าเขาฉีดยาดูแลหรือยังครับ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะเกิดใหม่ท่านผู้ชม นี่ตัวแดงตัวนี้นะครับ น่าจะอายุประมาณ 2 เดือน เดือน 2 เดือนเนี่ยครับ ตัวนี้ตอนนั้นยังไม่มีนะครับ ตัวนี้เกิดใหม่ นี่ท่านได้สีแดงมาจากไหนไม่รู้ <laughs> พ่อคุมฝูงเป็นสีขาวนะครับ แต่พ่อคุมฝูงเขาเป็นขาวโบ๊ทนะท่านผู้ชมนี่ ตัวนี้เป็นขาวโบ๊ท แต่ลูกออกมาเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้นี่ตอนนั้นผอมๆอยู่ครับ มัน ตอนสามตัวครับ ตัวนี้ ตัวที่ผมบอกว่ามีลำไส้ น่าจะเป็นลำไส้ที่สะดือนะครับ แล้วก็ตัวผู้ตัวนี้นะครับ ตอนนั้นมีตัวเล็กอยู่สามตัว ตัวนี้ตอนนั้นท้องนะครับ เกิดละ ใช่ครับ ตัวนี้เกิดใหม่ ตัวนี้ได้ตัวเล็กมารวมแล้วสี่ตัว ไม่รู้ว่าพ่อหนุ่ม น่าจะใช่หรือเปล่า ท่านไปซื้อของ กำลังจะเดินทางกลับมาแล้วนี่ นี่คือบรรยากาศนะครับ คอกวัวของพ่อหนุ่มนะครับ ยามเช้าๆสายๆนะครับ วันนี้หมอกลงจัด นี่พ่อหนุ่มมาละ ท่านคงจะไปตลาดมานะครับ ไปซื้อกับข้าว <laughs> เดี๋ยวผมจะไปขออนุญาตท่านนะครับ ถ้าท่านให้ถ่ายผมก็จะมาเก็บบรรยากาศนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดู แต่ถ้าท่านไม่อนุญาตผมก็คงจะไม่ได้เอาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ป้อหนุ่มสวัสดีครับ <laughs> มาแอ่วหาป้อหนุ่ม ป้อหนุ่มไปไหนมาครับ อ๋อ ไปซื้อกับข้าวมาแหละ เออ ตัวนี้มันแม่แก่สุดอะเนาะป้อเนาะ ตัวนี้ตี้แก่สุดอะเนาะ
แก่สุดแล้ว ต๋ายไปตั๋วนะ
ฮะ
เฒ่าต๋ายตั๋วนะ
อ๋อ ป้อผมหันงัวน้อยน่ะ มันต๊องมันบวมมันเป๋นอย่างนะ
ฮะ
งัวน้อยแหมตั๋ว
สะดือ สะดือจูน
สะดือจูนแล้วป้อ หื้อหมอมาฉีดยาแล้วยังนะ
ฉีดได้มันก็จะลงต้องผ่าก่อน
แม่นๆ ครับ ต้องผ่ายิบใหม่อะ
เพราะไส้ลงหำ เอ็นจะไส้ลงก็บ่ฮู้มัน
น่าจะไส้ครับ
เพราะมันทุกเรื่องมันสะดือจูนมันหายเองนะ บีบหนองออกก็หาย
ปี๋นี้เกิดไอ้ตั๋วแดงนั่นตั๋วน้อยน่ะเนาะ
เออ ตั๋วแดงนั่นเกิดหลังหมู่นะ
เออ ได้กี่เดือนละ 2 เดือนละเนาะ
ประมาณนี้ละ
นี่ท่านเอากับข้าวมาให้ลูกน้องท่านนะ
เฮ้ย หมาใหญ่นะ หมาน้อย หมาน้อยเขามาปล่อยนะ หมาใหญ่แต่เขาเกือนอก
อ๋อ มันมาอยู่ตวยนี่แหละครับ ฮะ หมู่นี่มันมาอยู่ตวยป้อเลยนะ
ก็มันหมาใครมันมาอยู่ตวยนะ
ครับ ครับ
ว่าเขาเกือนอกพุ้นละ หมาน้อยมันเพิ่งออกไปนะ
นี่คือ เนี่ยครับ บริเวณแถวแพะเมืองผีเนี่ย จะมีคนชอบเลี้ยงหมา แล้วพอเลี้ยงไม่ไหวก็จะเอาหมามาปล่อยแถวเนี้ยครับ พอปล่อยปุ๊บ เขาไม่รู้จะไปไหน เขาก็มาอยู่กับคนที่อยู่ตามสวนแถวแพะเมืองผีเนี่ยครับ แต่ก็มีบางคนก็เอาอาหาร
เอาก็เอ็นดูหมาใช่ไหม หมาไม่ได้กินหยังใช่ไหม
ครับ
เอาข้าวมาให้หมา
มันมายืนรอตามข้างถนนนี่เนาะ
เออ ข้างถนน ครับ หมาเขามาปล่อยทั้งนั้นนะ
ครับ อย่างเยอะ
ตัวก็เลยเลี้ยงมันไว้
<laughs> แต่ก็งามนะครับ
นี่ก็มาอยู่ตัว สงสัยมาจากดอยปังนะ
อ๋อ แต่นิสัยดีนะ
ครับ ถ้าไปเลี้ยงงัวมันจะวิ่งตวยงัวมา หมาน้อยนะเดิมที
ครับ
ก็เลยอยู่เลี้ยงตวยไปซะ ถ้ารถทับตายก็สุดแล้วแต่ หมาน้อยมือมันออกไปนะ หมาน้อยก็มาไว้บ่ฮู้นะ
เออ อ๋อ ผมนึกว่ามันเป็นลูกของมัน บ่ใจ้เหรอ
บ่ใจ้มีครับ
อ๋อ
เพราะว่าผมบ่ใจ้ได้เอามาเลี้ยงสักตัวหมา
มันมาจากที่อื่นทั้งนั้นเลย
มาที่อื่นมาอยู่ตวยอย่างเนี้ย
เออ หนาวก่อป้อบนนี่
หนาวอ่ะ อดเอานะ
ฝนก็ลงเนาะ ฝนลง 2-3 วันละเจอไหมนี่เลย
โอ้ เนี่ยงัวจะนอนบ่ลุกกันเนี่ย งัวหิวแล้วนอนบ่ลุกเลย
มัน
ตะคริว
ตะคริวกิน
ครับ
ปุ้นน่ะเนาะ กว่าจะได้ออกก็ 9 โมง 10 โมงเหมือนกัน
มันจะไปง่ายๆ มันหนาวนี่
มันหนาวเนาะ มันบ่ใค่เดินเนาะ
ยังคนนี่ที่ตะคริวกินนะ
ป้อก็เอาลงไปนาลุ่มมันน่ะ
ฮะ
เอาลงไปไว้นาลุ่ม
บ่มีหญ้าครับ ฝายมันนักแก ฝายอู้เป็นร้อยๆ พุ้นนะ
ควายอันป้ออิน
ครับ ฝายป้ออินพ่อง โอ้ ฝายป้ออินบ่ใจ้มาตางนี้ ฝายทิศสีไหวนะ
อ๋อ ป้อเลี้ยงสีไหวนั่นนะ
ครับ
อ๋อ ป้อเลี้ยงสีไหวแต่อยู่หลายตังแพะตังนี่
เออ ปุ้น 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 ประมาณเท่าไหร่สัก 300 นี่ 100 ปลาย
อ๋อ
มันมีสองหลายฝูงนะ งัว
ใช่ ใช่ ของป้อเลี้ยงสีไหวมีหลายฝูงครับ
ครับ ก็หญ้าลาตำราว่าจะมีหญ้ากินแล้วนะ ถ้าฝาย จ้างว่าเดี๋ยวนี้ไป
แต่ป้อบางครั้งก็เอาไว้ตำบลแพะนี่
ตำบลแพะเล็มๆ กินใบ เอ้ย กินเครือไม้เครือหยังไป เกี่ยมแล้ว ไปซื้อข้าวโพดมาเพื่อกิน
อ๋อ ต้นข้าวโพด
ครับ ซื้อมา เดี๋ยวบึด 3 โมงก็ไปเอาอีกนะ
ป้อเอารถหยังลากกัน
ผู้น้อยเอามาหื้อครับ
อ๋อ เขาคิดจะได
มัดละ 10 บาท
มัดละ 10 บาท
ครับ เอามาทีละ 30 มัด
โอ้
เขาตัดไว้ เขาตัดไว้แล้วก็เขาโทรไปเอา จะได้ละ เลี้ยงมันแล้วก็ต้องจำเป็นซื้อกิน บ่มีกินก็จำเป็นเนาะ
<laughs>
ผมจังเอาไว้ 10 ปลายได้นั่น
เออ
แต่ก่อนหลายอะ
อันนี้ปีนี้ยังบ่ได้แบ่งออกเลยเนาะ
บ่เอาออกครับ แม่เฒ่าตายไปตัวสงสารบู
ป้อฝังเลย
ก็ ใครจะกินคือเขากินไปมันงัว
ก็เลยแบ่งให้เขาชำแหละไปฮะ
ครับ ก็งัวมันไม่ใช่โซ่ใช่อย่างนะ
ใช่ใช่
ถ้างัวเป็นโรคบ่ฮื้อกินน่ะฝัง
ตัวที่มันเดินบ่ไหวตอนนั้นนะเนาะ
ครับ
มันเดินบ่ใครได้
มันอย่างนี้นะมันไม่ใช่เป็นอย่างนะ
ครับ
มันเท่านี่ก็เท่าบัวเอาเข้าแรงกลัวงัวใหญ่กลัวงัวแข็งแรงจุนมัน ซื้อตั้งครั้งแรกเลยนี่ ตั้งแต่
ตั้งแต่
39
ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงเนาะ
ครับเริ่มเลี้ยงมา บอกกล้าว่าเอาเลี้ยงมันบอกนี่กลางกำโอ้งัวซื้อมาครั้งแรกผมบ่ขาย เขาฮื้อคันแรกเขาฮื้อ 20,000 ไอ้เกียวฮื้อ 20,000 เดี๋ยวนี้ฮื้อหมื่นปลายโอ้บ่ขายเพราะว่าวิกว่ากี่กำนี่อย่างมัน
วัวชุดแรก
สงสารมันอ่ะ
<laughs> วัวชุดแรกของท่านนะครับ
ครับ
20 กว่าปีแล้วเนาะ
ปาดโตโอ้รุ่นมันไม่เหลือสักตัวแล้ว
ปี 39อ่ะท่านผู้ชมคิดดูโอ้
ก่อนมันจะเกิดก่อน 39ผมก่อนเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
ไปซื้อมา
พ่อไปซื้อมาปี 39เนาะ
ครับ ก่อน 39ปุ่นเนาะเหมือนพ่องมันเกิดอยู่กับเขาเนาะต้องเหือ
งัวกั้มงัวกูนเนาะ <laughs> งัวชุดแรก
ครับ เข้าแรงถ้าฝนตกมันบางทีมันนอนอยู่เนี่ยผมก็ปล่อยมันนอนเนี่ยเที่ยวขี้มันเอา
นอน นอนปืนนี่เนาะ
ครับสงสารมันนะ
ครับ เมาเป็นเปื้อน
ครับ
เปื้อนแท้เปื้อนหูใจเลย
ไปเลี้ยงมันก็จะไปตัวหมูอยู่ตรงเนี้ยกินตรงเนี้ยเดี๋ยวแมลงก็มามันนอนรอหมูอยู่เนี่ย
อ๋อ
จะไป
มันเดินบ่ค่อยไหวแล้วเนาะ
ครับ มันหูตัวมันนะ
บ่ค่อยตันหมู่นะครับเนาะ
ครับ สงสารมัน
ครับครับ
เข้าไปสักปีบ่ฮู้ครับ อายุก็นักละ
<laughs>
68 69ละ
สบายสบายอยู่
ครับ ซื้อกินซื้อยามากินนะ
อ๋อเป็นจะได้เป็น
ปวดแข้งปวดขาเป็นตะคริวกิน
อากาศมันเย็นแล้วเนาะ
ครับหลังง่อมงี้เรามันเหยียดบ่ออกนะ
ครับ
ตะเกียวงงเขาว่า แล้วก็แข้งนี่เป็นตะคริวนี่ ตะคริวเอ๊ะตะคริวกิน
ธรรมชาติของ
ซื้อยามากินยังแข็ง
ครับ คนเฮาก็เป็นธรรมดาเนาะ
ครับ
จะเป็นป่วยไข้
งัวควายหนาวมันก็เส้นเอ็นก็ยึดอย่างเงี้ย
ครับอ๋อแม่ตัวนี้นี่คือเกิดใหม่ใช่ก่อที่นมฟกอยู่นี่ตัวแรกนี่ครับ
ตัวที่หันนี่นะ
ครับ
ให้ลูกตัวเดียวครับ
หันนมมันกำลังจะเป่งกันหรือว่ามัน
ลูกมันเป็นตัวผู้มันกินนมดุ
อ๋อตัวผู้ที่งามๆนี่นะ
ครับ ตัวผู้น้อยๆนะ
เออเออ
ครับ กินนมดุแม่ล่ามล่ามมือกินละ
เออ
เดี๋ยวผมทอดไข่นะ
ครับครับพอเนี้ยครับกินเลยครับจะเป็นยังครับนี่ท่านทำกับข้าวนะครับ
ถ้าบดเสียบไฟก็เสียบไฟละทอดละ
อ๋อ
ถ้าบดเสียบไฟก็ไปบ้านกลัวมันออกคอกนะ
อ๋ออันนี้อ๋อตอนกลางคืนปกเสียบตัวนะ
เมื่อคืนบ่เสียบครับ
อ๋อ
ต้องเสียบมาเจ้าอย่างเงี้ยพาไปบ้าน
อ๋อตอนที่พ่อมาอยู่อีกตัวน่ะ
ครับบ่อยู่มันจะเลยมาอย่าออกจะไปไหนก็ไปอยู่
ในบริเวณนี่
แต่เป็นการนะมันจะย้ำ
อืม
งัวน้อยจะนอนนี่อะ
ครับ ก็ล่าช่วงที่มันเป็นกลางพรรษา มันก็ซุกกันอยู่ในหั้นนะครับ
ก็ว่าจะแป๋งผามออกไปอีก ผมก็ไม่ได้แป๋งนะ
แต่
กันฝนมัน
เพอะก่อนนี่หน้าฝนนะ
ถ้าตกมา
นักๆ เนี่ย
มันแห้งหมดครับ มันไหลลงไปลุ่มหมด
อ๋อ เนาะ มันเป็นตี้นี่เนาะ เป็นตี้ดอน
ตี้เป็นตี้ดอน ตี้
อีกอย่างมันสูงเนาะแถวนี้เนาะ น้ำอยู่ลึกเนาะ ถ้าตกบ่ต่อเนื่อง 2-3 วันก็บ่เพอะแล้วเนาะ
ครับ ถ้าตกสัก 2-3 วัน ถ้าเพอะสัก ถ้าแดดออกก็แห้งหมดอะ
อ๋อ มันเป็นเหมือนคล้ายดินทรายเนาะ
ดินทราย
ดินแพะเมืองผีเนาะ มันดินทราย
ถ้าลองขุดก็ขุดบ่ไหวเลยนี่
<laughs> ตอนนี้ขุดบ่ไหวแล้วนี่
บ่ไหวแล้ว ถ้าฝนตกอะยังแค้น
เสียมงอแล้วแถวนี้ตอนนี้
ที่น่า ดินปลูกอย่างที่ได้
นี่จะ 9 โมงแล้วท่านผู้ชม อากาศยังปิดอยู่เลยครับ <laughs> คุณพ่อหนาวเลย คุณพ่อเป็นเหน็บ เป็นตะคริว คุณพ่อนะ นอนกลางคืน
ตัวแดงน่ะหายเกิดบ่ถึง 2 เดือนจ้ะ ตัวแดงน้อย
ครับ ผมว่าจะแวะมาแอ่วหาป้อตั้งแต่ปีใหม่ก็บ่ตันมาแอ่วหาเลย
ไปของไอ้พรปะ ไอ้พรไปมาแล้ว
ครับ ครับ
ไอ้พรที่หลายนะ งัวหลายๆ
ครับ ครับ พี่ทอนนะครับ พี่ทอนก็เจอแถว อยู่แถวคันเหมืองนั่นแหละครับ
ครับ ไอ้พรแต่ก็เหมือนกันนี่แหละ ครับ งัวเหมือนกัน เลี้ยงเข้าๆ ไปเนี่ย
ครับ ครับ พี่ทอนก็เยอะเนาะ แกเลี้ยงเยอะ มีแฟนมาช่วยด้วยเนาะ
เออ เขาเลี้ยงสองคน แต่ก่อนผมก็หลายเต้าเดียวกันนั่นนะ แล้วที่ผมบ่ไหวนะ
ครับ แล้วลูกมันยังมาเป็นสีแดงครับนะ
ก็บ่ฮู้มันมาไงครับ
สายป้อมันน่าจะเป็นไอ้โบดเนาะ
ครับ
มันเป็นโบด มันเลยออกแดง
เขายังถามว่างัวแดงมันมาได้ยังไงนะ
หรือว่าตอนไปไล่ทุ่งไปได้ตัวผู้อื่นมาผสม
บ่ งัวหมู่นี้บ่ใช่เข้าหมู่ครับ
อ๋อ น่าจะ
กั๋วป้อนี่นะ
ครับ ป้อนี่มัน
ดูตั๋วมันยังสีแดงๆ แล้วนะ
ใช่ ใช่ครับ มันเป็นโบดอะ โอกาสที่จะออกเป็นสีอื่นมันก็มีครับ
เขาถามนะ เขาว่า เอ๊ะ งัวนี่มันมีแต่งัวขาว ไปเป็นงัวแดงได้ยังไงนะ
นี่ครับท่านผู้ชม คนอื่นมาเห็นเขาก็ทักเหมือนผมเหมือนกันนะ
เขาบอก เอ๊ะ แดงสีเม็ดมะขาม ดำสีออกสีเม็ดมะขามเลยนะ
ครับ ครับ นี่ เป็นโบดด้วยนะท่านผู้ชม <laughs> แม่เป็นสีนี้อะครับลูก นี่ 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 แม่เขาเป็นสีนี้ แต่ลูกเขาออกมาสีนี้ นี่พ่อเขานะครับ พ่อเขาก็เป็นสีนี้ <laughs> นี่
เป็นสีขาวได้
นี่นะ ตัวผู้
เป็นสีแดงได้
ตัวผู้ตัวนี้ มันยังบ่ถึงงาน 5 เดือน 6 เดือนแต่เนี่ยครับ ป้อมันก็กินเป็นธรรมดานมเนาะ
ไหนครับ
ตัวเนี้ย ตัวผู้น้อยเนี่ยนะ
เออ ผู้นี่นะ
ครับ
ประมาณสัก 6 เดือนปลาย
แต่มันก็ อ๋อ ตัวนี้หวงกิน หวงที่ นี่หวงที่ ทำทีจะกระทืบเท้าใส่ผมเนี่ย มันได้กลิ่นเนี่ย มันดมกลิ่นผมนี่ครับ นี่ นี่ เห็นไหมครับ
แม่สีผอมเลย ลูกมันเป็นตัวผู้ ถ้าเป็นตัว มันกินนมดุ
นี่ แม่นี้นะครับ แม่นี้ ลูกเขายังแย่งกินนมอยู่
ครับ
ผสมแล้วยังนี่ ผสมหมดแล้วกันเนาะ
ก็ถ้าผมไปละ มันมีป้องัวอยู่นี่แล้วผม ครับ ครับ ฮู้มันหื้นยังเมื่อใดเมื่อใดนะ มันเป็นสัตว์ มันต้อง
<laughs> แต่ละตัวเนี่ยตอนนี้ขนฟูหมดเลยท่านผู้ชม มันหนาวอะ อากาศมันเย็นครับ 2-3 วันนี่ ขนาดคนยังหนาวเลยครับ
เออ สัตว์ นี่ นี่
<laughs> เออ นี่ตัวนี้ว่าจะมา นี่ นี่ แล้วชม นี่ถ้าผมเอามือแหย่ไปนี่เขาเดินมาหาเลยนะเนี่ย ตัวนี้ไม่ได้ครับท่านผู้ชม
ถ้ามีลูกก็ขังลูก
ครับ
หมูหมาเข้าใกล้มันจะได้
มันทำทีใครเป็นจ่าฝูงไง
ครับ
<laughs> มีตัวเล็กตัวนู้นนะท่านผู้ชม คุณพ่อบอกว่าน่าจะเป็นไส้เลื่อนนะครับ ต้องให้หมอมาผ่า ผ่าแล้วก็เย็บนะครับ เป็นไส้เลื่อน ลำไส้เลื่อนลงมาหาตรงไอ้สะดือนะครับ ต้องผ่า ผ่าแล้วเย็บใหม่ เป็นพังผืด พังผืดใต้ท้องนะท่านผู้ชม มันฉีก มันขาด ลำไส้เลยหลุดลงนะครับ พอหลุดลงแล้วก็ต้องยัดเข้าไปใหม่แล้วก็เย็บนะครับ ถ้าไม่เย็บมันก็ตกลงมาเหมือนเดิมครับ เหมือนคนเราที่เป็นโรคไส้เลื่อนนะครับ สุดยอด สุดยอด บรรยากาศยามเช้า ใกล้จะ 9 โมงเช้าแล้วนี่ครับ 3 โมงเช้า ยังอากาศปิดอยู่เลย <laughs> วัวเดินนิ่งครับ แต่ละตัวไม่ขยับไปไหนนะท่านผู้ชม มีแต่ตัวเล็กๆ นะครับ ที่เดินครับนี่ ก้าวขาทีละก้าวทีละก้าวเนี่ย แต่ละตัวเนี่ยไม่ยอมขยับนี่ สองตัวนี้ไม่ขยับไปไหนเลยท่านผู้ชม ป้อ เราจะหื้อหมอมาผ่าก่อนนะตัวนั้น ตัวตี้มันไอ้เป็นไส้เลื่อนน่ะ ป้อจะผ่าก่อ
บ่ผ่า เดี๋ยวมันตึงหา มันตึงผ่ากลัวมันเลือด มันบ่หยุดมันหยัง
อี้
สงสารมันครับ มันตึงหายคนเดียวมันครับ
มันจะขึ้นไปกี่
ครับ
ผมกลัวมันหย่อนลงเรื่อย
มันเป็นมาตั้งแต่น้อยๆ มาละ
อ๋อ
ทีนี้มันเป็นมาน้อย แม่เลียสะดือมันหลุดนะ ผมก็ลืมบีบหนองมันนะ ผมก็ว่า
มันดึง แสดงว่าแม่มันกาบไส้ดึงลงตัว
กาบสงสัย
แล้วพังผืดมันปุ๊ด
สะดือมันตีห้อยนะ
ครับ ครับ
มันเลียทีนี้ปุ๊ด ผมก็เอายากระสันไปใส่ บึ้มแมงวันหนอนขี้ซะ ก็เลยเป็นมาเลยนะ เขาว่าบ่บีบหนองมันออกก่อนนะ
อ๋อ
บีบบ่ได้อะ กลัวมันตีนยันก็ มันถีบหัวน้อย
ครับ ครับ
ถ้าผ่าก็สงสารมันนะ
ผ่าแล้วก็
ต้อง
ยัดขึ้นแล้วก็เย็บ
มันจะเป็นไส้เลื่อนหรือก็ว่ามันจะเป็น
น่าจะเป็นไส้เลื่อนครับ
สงสัยเนาะ ครับ ไส้มันจะโผล่ออกมา
ครับ ไส้มันไหลลงครับ
เตื้อเคยหันของเขามีบ่
มีครับ เป็นไส้เลื่อน
เออ มีบ่
ครับ มันฉีก บางตั๋วนี่ก็กระโดดไปจนใส่ไม้ใส่หยังนะ แล้วปรากฏว่าต๊องเนี่ยไปถูใส่เหล็กใส่ไม้แล้วมันแตกตังในเขาฮ้องนะ
สงสัยผมก็
พอแตกตังในปุ๊บ ไส้มันก็ไหลลงมาครับ
ขั้นแรกผมก็ว่ามันเป็นสะดือจูน สะดือจูน ถ้าบีบหนองก็มันก็หายนะ
เป็นไส้เลื่อน
ครับ
บางครั้งแม่เขาเลีย เลียแล้วแม่เขาดึง ใช่ แม่เขาเลียเสร็จแล้วเขากาบดึงด้วยนะครับ
ครับ เออ นั่นเหรอ
พอเขากาบดึงปุ๊บก็นี่ ไส้มันจะดึงหลุดลงมาตวย
แล้วก็สมบูรณ์
แม่นงามอยู่ครับ งามงาม
สมบูรณ์ สมบูรณ์ แข็ง
ป้อนี่หื้อลูกงามเนาะครับเนาะ
ครับ
ดูตั๋วโน่นนะ ตั๋วปู้ตั๋วนั้นอย่างงามเลยนะ
10 ตั๋ว 20 ตั๋วจะมีแต่ตั๋วหื้อลูกงามๆ นะ
ครับ ครับ อีกอย่างแม่มันโครงใหญ่เลยครับ แต่ละตั๋วแม่งามๆ ทั้งนั้นเลย โครงใหญ่
เอาไว้ 10 กว่าตั๋ว เอาเลี้ยงเข้าๆ ไปอย่างเงี้ย
ถ้าบ่มีงัวก็จะง่อม
ถ้าบ่ได้เลี้ยงก็ง่อมหาเลี้ยงมาตั้งแต่ โอ้โห
เดี๋ยวน้อยก็ค่อยๆ ลดจ๋ำนวนลงเอาป่ะ
ครับ
เหลือห้าหกตั๋วปอดูแลเนาะ ดูแลได้นี่เนาะ
ครับ ถ้าหูต๋าดีอย่างก้นนี่ โอ้ เลี้ยงไว้หลายอ่ะ นี่เอาไว้ตี้นี่มันไปตางไหนเฮาก็หันมันพ่อง
ครับ ครับ
งัวแม่เฒ่าไม่ได้สินะ
ดูครับ ดูครับ ตั๋วนั้นมันเป๋นหยังครับ ตั๋วน้อยเนี่ย มันไข่สีไข่ผอมๆ ไปหน่อย
เออ มัน แม่มันน้ำนม มันยอดน้ำนมมาตั้งแต่น้อยครับ
อ๋อ
กิ๋น บางทีก็ซื้อขนมมาหื้อ บางทีก็ซื้อข้าว อันนี้บ่ได้ซื้อมา
ครับ
เออ ครับ มีละ
ป้อมีธุระก็ทำธุระกั๋นก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมแอ่วเล่นมาได้ครับ <laughs> นี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่คอกของพ่อหนุ่มนะครับ วัวของท่านแต่ละตัวสวยๆ นะครับ เพียงแต่ตอนนี้มันเป็นอากาศยามเช้านะครับ มันก็เลยดู วัวตอนเช้าเขายังไม่ได้เดิน ยังไม่ได้เดินกินหญ้า ยังไม่ได้กินอาหารนะครับ เพราะอีกอย่างพ่อหนุ่มเขาไม่ได้เตรียมฟางอะไรให้ตอนกลางคืนครับ ก็จะมีรูปร่างประมาณนี้ครับ แต่พอถ้าเป็นตอนเย็น ถ้ามาถ่ายตอนเย็นให้ท่านผู้ชมดู แต่ละตัวก็จะอ้วนสมบูรณ์หมดนะครับ เพราะกระเพาะเขาจะมีอาหารนะครับ แต่ช่วงนี้กระเพาะเขาย่อยตอนกลางคืนนะครับ เขาเคี้ยวเอื้องตอนกลางคืน กระเพาะเขาย่อยหมดแล้วนะครับ เลยดูด้านข้างดูทรุดๆ ไปหน่อย แต่พอตอนเย็นนี่ก็จะอ้วนๆ กลับมาเหมือนเดิมครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้มาเยี่ยมคอกวัวของพ่อหนุ่มนะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะ ถ่ายบรรยากาศคอกวัวของพ่อหนุ่มให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็วันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ